ช่วงข่าวฮอตนิวไทม์วันนี้จะมีข่าวฮอตประเด็นร้อนอะไรมาอัปเดตไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ 200 กว่าปี องค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาว จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น ในยามเกิดวิกฤตเช่นนี้ในทุกวิกฤต จะเห็นได้ว่าผู้คนยังไม่สิ้นศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยังคงเข้าวัดทำบุญขอพร แม้จะเกิดวิกฤตโควิด -19 ทำให้มีการหยุดกิจกรรมทุกกิจกรรม แต่กระนั้นก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อติ้ว พระเก่าแก่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ 200 กว่าปีอย่างไม่ขาดสาย พระประหลัดจรวดมหาปุญโญ พระนักพัฒนา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เจ้าอาวาสวัดหัวถนน
ปี 66 ก็คงไม่ต่างอะไรกับปี 65 ที่ผ่านมานักจากการติดตามข่าวสารการใช้ชีวิตของประชาชนโดยทั่วไปนี้ ก็จะดีขึ้นคือได้เปิดให้มีการ นักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทย การงานอะไรต่างๆซึ่งเป็นงานบันเทิงงานรื่นเริงก็เริ่มขยับขยายให้มีการจัดได้ร้านค้าก็ขายได้ มากกว่าเดิม ไม่มีข้อจำกัดแต่การใช้ชีวิตนี่ก็ในด้านของการสาธารณสุข เขาก็ยังให้เราระมัดระวังอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเรียกว่าก็ยังใช้ได้อยู่ว่าอย่าประมาทกาดอย่าตกไปไหนก็ใส่แมสไว้ปีเนี้ย 2566 เนี่ยก็คงตั้งสติเอาปี 2565 64 63 62 น่ะมาเป็นตัวอย่างเพื่อปรับการดำเนินชีวิตให้มันเข้ากับยุคปัจจุบันไม่ว่าแต่เรื่องของความเป็นอยู่วิถีชีวิตด้านเศรษฐกิจเราก็อย่าประมาทก็อย่าไปฟุ้งเฟ้อว่าเศรษฐกิจจะดีมันดีสำหรับใครเราก็ดูสำหรับเราก็แล้วกันว่าของเราดีไหมดีอย่างไร อะไรดีขึ้นอะไรคงอยู่อะไรทรุดลงไปก็พิจารณาใคร่ครวญด้วยตัวเองจะดีที่สุด การใช้ชีวิตให้มีความสุขก็คืออยู่กับปัจจุบันยอมรับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเสียว่านั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นอะไรมันเป็นโรคจรเข้ามามันไม่ได้อยู่เป็นประจำโรคโควิดเนี่ยมันจรเข้ามามันเป็นเหมือนกับทุกจรก็คิดว่ามันไม่ช้าไม่นานนี่แหละมันก็ไปงั้นจะอยู่กับอย่างมีความสุขก็คือเราอย่าไปใส่ใจไอ้สิ่งต่างๆที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจคือความสุขและความทุกข์เนี่ยคนอื่นหยิบยื่นให้เราไม่ได้เราต้องทำด้วยตัวของเราเองทั้งนั้นแหละเรารับอะไรมามากโดยไม่มีการผ่องถ่ายไปเหมือนรถถ้าไม่มีท่อระบายของเสียออกเลยเครื่องมันก็พังได้จิตใจของคนก็เหมือนกันอย่าไปรับมากรับเอาเฉพาะที่มันจำเป็นกับการดำเนินชีวิตอย่าไปเอาทุกข์ของชาวบ้านมาเปรียบเหมือนลมหายใจเรามันก็ทุกข์ตลอดเวลาอยู่กับปัจจุบันรู้เท่าทันปัจจุบันทุกข์ใครก็ทุกข์คนนั้นนั่นแหละคือทุกข์ของเราคนอื่นเขามองไม่ทุกข์ทุกข์คนอื่นเราก็อย่าไปมองว่ามันเป็นทุกข์ของเราเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขได้คือดูที่ตัวเราเองเป็นสำคัญ
พระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนท่านยังสานต่องานที่ได้ดำริไว้ว่าจะทำการก่อสร้างกุฏิศาลาทรงไทยเพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่รับรองพระผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเพื่อความสวยงามและทรงคุณค่าพระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านจึงมีแนวคิดที่จะสร้างเป็นปราสาททรงไทยขึ้นณบริเวณด้านข้างของวิหารหลวงพ่อติ้ว
ตอนนี้ก็รอความพร้อมของแบบที่จะมาขึ้นเป็นรูปร่างของทรงเรือนไทยซึ่งก็ใช้เวลาหน่อยคนที่ออกแบบถอดแบบเขาก็บอกว่าเกิดความรายละเอียดมากเพราะมันเป็นของที่เคยมีอยู่แต่มันกำลังจะสูญหายไปอาตมาก็อยากจะอนุรักษ์ทรงไทยไว้ก็เลยว่าต้องเอาอย่างนี้แหละมันก็เลยช้าหน่อยแต่ก็กำลังดำเนินการอยู่โยมก็ขอให้ญาติโยมส่งกำลังใจช่วยอาตมาและคณะกรรมการวัดหัวถนนกำลังใจในที่นี้ก็คือส่งปัจจัยมาช่วยจะดีที่สุดตอนนี้อยากจะได้ดูของดีๆก็โยมก็รออีกนิดหนึ่งก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มีงานแทรกเข้ามาวัดหัวถนนก็เลยต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันคือซ่อมอุโบสถซึ่งอุโบสถหลังเนี้ยแก่กว่าอาตมา1 ขวบปีนี้อาตมา67โบสถ์หลังนี้68 ปีแล้วซึ่งในการก่อสร้างเมื่อ60 กว่าปีที่แล้วนะการที่จะใช้วัตถุเนี่ยมันก็ใช้แรงงานของคนไม่ใช่ไม่มีเครื่องจักรมากมายการผสมปูนการอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้สัดส่วนตามวิศวกรเขากำหนดหรอกตามแต่ใจกำหนดตามแต่ใจของช่างสมัยนั้นนะซึ่งมันก็เป็นแบบนี้เกือบทุกที่เมื่อมันถึงเวลาของมันแล้วเหมือนคนนั่นแหละโยมพอขึ้นหลัก5ผ่านหลัก5เลข5เลข6ไอ้นู่นก็ซ่อมไอ้นี่ก็เสื่อมนะอันนี้วัตถุก็ไม่ต่างกับสิ่งมีชีวิตหรอกไม่ว่าจะเป็นต้นไม้มันผลัดใบเราก็มองไม่ออกว่ามันเติบโตหรือมันเสื่อมโทรมลงไปรู้ว่าปีหนึ่งมันก็ผลัดใบอย่างหนึ่งครั้งหนึ่งมันอย่างต้นโพอย่างเนี้ยสิ่งก่อสร้างเหมือนอย่างเหมือนอุโบสถวัดพระถนนเนี่ยเหตุผลที่เริ่มจะไม่ดีเพราะว่า เหล็กที่มันเป็นในค้ำเสาอยู่ในเสานั่นแหละมันเกิดสนิมหรือไงไม่รู้มันดันออกมาหลุดออกมาเป็นกระบี่เลยโยมแล้วพอดูแล้ววิศวกรก็บอกว่าทรายกับหินเยอะปูนน้อยนี่อยู่ได้นี่ถือว่าวัดหัวถนนนี่มีบุญเยอะแล้วที่มันไม่ถล่มลงมาเลยต้องซ่อมก็ขอประชาสัมพันธ์ขอแรงศรัทธาขอปัจจัยของญาติโยมนั่นแหละมาก่อสร้างมาซ่อมเพราะว่าทางวัดหัวถนนนี่ไม่มีปัจจัยมากมายเหมือนอย่างบางวัดที่มีรายได้เข้ามาทุกวันทุกเดือนของวัดหัวถนนนี่มีรายจ่ายทุกเดือนคือค่าน้ำค่าไฟแต่ก็มาเพิ่มนี่แหละในการที่จะเราก่อสร้างสองอย่างบูรณะอย่างหนึ่งสร้างขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็ใช้เงินเยอะก็อยากจะขอแรงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ดูรายการนี้ญาติโยมท่านไหนคนไหนมีศรัทธาที่จะทำบุญในการสร้างกุฏิทรงไทยกับบูรณะอุโบสถของวัดหัวถนนหากไม่สะดวกในการที่จะเดินทางมาที่วัดแล้วสามารถโอนผ่านบัญชีได้เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นก็จะเข้าอยู่ในบัญชีของวัดหัวถนนมีธนาคารดูแลให้ทางวัดก็จะไปเบิกมาใช้ในคราวที่จำเป็นจ่ายค่างวดกับค่าก่อสร้างค่าบูรณะนี่แหละโยมทั้งหลายคือจะพยายามใช้เงินของญาติโยมให้ตรงกับวัตถุประสงค์มากที่สุดถึง 100% เจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนน หรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้รายการนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แต่เสียดายที่เวลาของรายการหมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับใครที่พลาดการรับชมนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้าค่ะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ